รถคันนี้ขายอยู่800,000กว่าบาทเดี๋ยวมาดูกันว่าต้องเสียค่าซ่อมเท่าไหร่ถึงจะได้ขายแล้ววันนี้มีเกมอะไรมาเล่นอ่ะ
กินพริกค่ะบอส
กินพริกเลยเหรอเธอกินเผ็ดได้ปะ
กินได้ค่ะ
พี่กินไม่ได้แล้วเธอว่าค่าซ่อมเท่าไหร่คันนี้
หนูว่ารถสวยขนาดนี้หนูเดินดูแล้ว10,000ค่ะ
ให้อีกทีเพราะว่ามีค่าพวกไข่น้ำมันเครื่องด้วยนะเฉพาะตัวนั้นนะต้องเผื่อไว้ 4,500 แล้วนะหรือเธอจะดูอีกที
15,000 ค่ะบอส
สรุปว่า 15,000 บวกลบ
ค่ะ
3,000 คืออยู่ระหว่าง 12,000 ถึง 18,000 ถ้าเธอทายถูกพี่กินพริกแต่ถ้าผิดเธอกิน2แล้วก็ทีมกิน2มาฝากระโปรงพี่ไม่แน่ใจเส้นนี้จริงๆว่ะจริงๆเลี่ยมมันเนี่ยมันไม่ได้มีรอยอะไรมันมีรอยนั้นนะกันชนหน้าไม่มีสะเก็ดหินเลยพี่ว่าลูกค้าน่าจะเก็บสีมาละโอ้ชิ้นนี้พี่ไม่แน่ใจว่ะ
โอเคค่ะ หนูว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะบอสอาจจะแค่ขัดนิดเดียวก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรเผื่อขัดสีทั้งคันก่อนสีดำด้วย 1,500 เนี่ยดูเป็นเส้นสีดำมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นนะ น่ากลัวเดี๋ยวพี่ว่าเส้นนี้ไม่น่ารอดว่ะเส้นนี้ไม่ได้จริงๆ 1,500 ยางปีอะไรเนี่ยปี 23 ดอกลึกๆแบบเนี้ยสะพานยางอยู่นี่ยางโอเค นี่สะกิดเข้าเนี่ยแก้ไงเนี่ย 2,500
บอสแกล้งหนูหรือเปล่าคะ
ไม่แกล้งรถสีดำสีดำอ่ะพี่บอกเลยแม่งเป็นสีที่แบบมันดูแลยากมีรอยนิดนึงก็เรียบร้อยแล้วแล้วขนแมวบางทีก็ไม่รอดพี่บอกสีดำเตรียมเลยคนทั่วไปดูไม่ออกแต่เราทำรถเรารู้เราดูออกดูหลังไม่มีอะไรฝั่งนี้ไม่มีอะไรเพราะรถเขาอะดูแล้วเพิ่งเก็บสีมาไอ้คันนี้ที่นิ้วหนีบนี่ว่ะ โอ้ยเฮ้ย
แล้วคันนี้บอสจะโดนหนีบอีกไหมคะ
จะโดนได้ยังไงล่ะ <laughs> โดนก็โหดไปดูพรมกระดุมเป็นไงพรมสภาพโคตรดีเลยเห็นไหมเรียบร้อยคือปกติเวลาพี่ซื้อรถอะถ้าดูรถหลัง 6 โมงเย็นไม่เคยซื้อเลย
ทำไมคะบอส
เพราะว่ามองไม่เห็นคือบางทีดูไม่ออกเลยเรื่องสีเนี่ยกันพลาดฝุ่นบางทีเนี่ยเธอว่าโดนไหมเนี่ยเธอดูดิโดนไหมเนี่ยเส้นนี้เนี่ยโดนไหมเนี่ย
น่าจะโดนค่ะบอสแต่มันไม่เข้านะคะบอสไม่โดนหรอกค่ะ
อุ้ยไม่ออกว่ะแต่มันสะกิดไม่เข้าขัดออกถ้าโดนชิ้นเนี้ยอ้วกเพราะมันทั้งสะโพกรถก็เลี่ยมเนี่ยมีหน้าล่ะทำไมถึงทายน้อยรถมันเลี่ยมจริงๆว่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันโอ้โหภายในโคตรเลี่ยมเลยว่ะไมล์เท่าไหร่วะ 60,000 วิ่งโคตรน้อยเลยรถจอดหรืออะไรวะเนี่ยพวงมาลัยดูเห็นปะไม่มีรอยสึกไม่มีรอยเลยดูเบาะดิปีกเบาะไม่ซุดดูดิไม่ย่นไม่ถลอกเลยอะพี่ว่าภายในไม่ต้องเก็บว่ะ
ตอนแรกหนูว่าหนูทายถูกแล้วแหละบอสเพราะว่าตรวจภายในแล้วยังไม่ได้เพิ่มเลย
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งจริงๆ
บอสอยากให้หนูกินพริก
ตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยว่ามันเท่าไหร่พี่พูดจริงไม่รู้เลยก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองแอร์กรองอากาศ 4,500 อันนี้ลุ้นละลุ้นจริงนะเพราะว่าพี่ไม่อยากกินพริกกินไม่เป็นพี่กินเผ็ดไม่ได้
หนูว่าบอสแกล้งหนูแล้วอันเนี้ยจริงๆทั้งหมด10,000ค่ะบอส
ไม่ได้แกล้งจริง เฮ้ย 10,000 มันจะเป็นไปได้ยังไงวะซ่อมรถคันหนึ่งเฮ้ยคันนี้มันเนียบจริงอ่ะงั้นก็วันนี้สรุปโดนลงโทษเอาพริกมา <laughs> มันเป็นเกม ทีเดียวเลยจะได้ไม่เผ็ด
งับเดียว
กำทีเดียวเลย
บอสเผ็ดมากบอสลองกินไหมคะเคี้ยวแล้วบอสเผ็ดอ่ะ
อยู่แล้วแหละอยู่ในเนี้ย
ทีม